เอาล่ะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยแล้วกันนะตอนนี้ทุกๆท่านก็อยู่กับผมกับในเกมที่มีชื่อว่า Call of Duty Modern Warfare 2 ครับถ้าหากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะ ในการทำคลิปต่อไปที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับผมจะเข้าไปอ่านทุกๆคอมเมนต์เลย
Gentlemen, the missiles
ทุกๆท่าน missile กำลังเข้ามาตรงชายฝั่งตะวันออกเราได้เสียทำเนียบขาวแน่
We've rebuilt it before.
เราเคยสร้างมา ก่อนหน้านี้
We'll rebuild it again.
และเราจะสร้างใหม่อีก
Casualties?
ความเสียหายล่ะ
Possibly 30 to 50,000.
เป็นไปได้ว่าประมาณ 3-5 หมื่น
Depends on the exact location of the detonation.
คน ขึ้นอยู่กับวงรอบการระเบิด
All systems will go down.
ระบบไฟฟ้าทั้งหมดจะถูกตัด
General Shepherd, you warned us.
ท่านนายพลเชฟ เฟิร์ดคุณเตือนเราแล้วเราควรจะฟัง
We should have listened.
คุณ
When they speak of this moment,
เมื่อพวกเขาพูดถึงเรื่องนี้
ones who stood guard while America died.
เราจะไม่ ปล่อยให้อเมริกานองเลือด อีก
One man is responsible for all this.
จะต้อง มีชายคนหนึ่งรับผิดชอบกับเรื่องนี้มาคา ลอฟ
Makarov must be brought to light.
มันจะต้องถูกแขวนคอ
Whatever you need, General.
อะไรก็ตาม ครับท่านนายพล
You've got a blank check.
คุณได้สมุดปกเหลืองแล้ว มาที่เมืองหลวงครับ วอชิงตันดีซี Dagger 21 นี่คือ Overlord คุณได้ยินหรือเปล่าเปลี่ยน Dagger 21 นี่คือ Overlord คุณได้ยินหรือเปล่าเปลี่ยน เออ เออเออเออ ยิงไป เอาปืนนี่ไป เบสล่วงไปแล้ว มาดูกระสุนเร็ว โว้ยแม่งเยอะจริงเว้ย ก็หยอดครับ ไป แม็กสุดท้ายแล้วไอ้ยี่ลูกหมด ลามิเลส แม็กสุดท้ายแล้ว ใช้คุ้ม เฮ้ย ลวงไปดิ มาโคตรเยอะเลยอ่ะ เฮ้ย ได้แล้วได้แล้วชี้ลูกหมด ใช้กระสุนเทเซอร์ เฮ้ยสิบโทแข็งใจไว้ ป้องกันแนวไว้ มาที่อวกาศครับ ตอบด้วยซัสวานนี่คือ ISS Control ทางฮุสตันอยากเห็นกล้องบนหมวกคุณ เอาล่ะหันไปตรงฝั่งที่โลกด้านมืดนะ แนวดิ่งหันลงไปประมาณ15องศา นั่นแหละเห็นกล้องคุณชัดเจน Z1 ฮุสตันตอบด้วย คุณเห็นภาพหรือยัง รับทราบ IS ภาพชัดเจนเลยแหละ Z1 ติดตามโบกี้นั้นไว้นะ เรากำลังมองอยู่ Standby ฮุสตันวันนี้เราไม่ได้มีตารางปล่อยดาวเทียมใช่ไหมครับ
ISS Houston, stand by.
ISS Houston Standby เรามีปัญหาแล้ว ดูนะครับ มันก็จะ ตุ้ม ฮุสตันนี่คือ ISS Control มันเป็นระเบิด EMP นะครับ ท้องฟ้าสวยดีเหมือนกันครับ capture ไปก่อน เอื้อ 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 ดูหมดเกลี้ยงครับ ระเบิด EMP ไฟฟ้าดับหมด เฮ้ย อุ้ย เชี่ย ออกไปออกไปออกไป ระเบิด EMP ครับ เชี่ยอะไรวะเนี่ย ออกไปจากบนถนนเดี๋ยวนี้ไปเร็วไป แบบนี้ไม่ดีแน่เชี่ยโว้ วิ่งต่อไปเรื่อยอย่าหยุด ห่ามึงเอ้ยโอ้ยเชี่ย วิ่งไปวิ่งไป เชี่ยอะไรวะเนี่ย EMP ไง วิ่งต่อไปเรื่อย ระวังไอ้เชี่ยเว้ย วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ไอ้เชี่ย เราจะทำยังไงต่อล่ะไอ้พวกรัสเซียอยู่ข้างนอกเยอะมากเลยอะ เฮ้ยเดี๋ยวเงียบก่อนหุบปากเงียบก่อนสิบโท อาวุธของเราจะใช้การได้สงครามยังไม่จบเข้าใจไหม เอาคือยังไงของพวกมึงวะเนี่ย
Stay here.
รอนี่ จะออกไปข้างนอกอย่างนั้นเหรอบ้าหรือเปล่าเนี่ยจ่า หมดยังวะเนี่ย
Come on.
มันจบละ
We still have a war to fight.
ออกมาข้างนอก เรายังมีศึกที่ยังต้องสู้ต่อนะ
What the hell happened?
ไป เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
Oh man, it's quiet.
แม่งเลยโคตรเงียบเลยว่ะ
Is your red dot working? Mine's out.
เฮ้ยเดี๋ยว red dot ของพวกนายอ่ะใช้การได้หรือเปล่าของกูพัง
This is red dot.
โคตรแปลกเลยว่ะเพื่อน
Looks like optics are down. Comms too.
Wow. Check it out.
หลอดก็พังการสื่อสารพัง ไม่มีอะไรใช้การได้เลยอะแม้แต่ไฟบนถนนเนี่ย เห็นเลย ปึ๊บ ไป
All right.
เอาละ
We gotta regroup with
เรา ต้องไปรวมกลุ่มกับคนที่เหลือ
Dunn, take point.
10โทดันนำไปเลย ฮูรา ไป
Storm!
สตาร์
Storm! Or we will fire on you!
ไม่งั้นเรายิงคุณแน่
Damn countersign, all right?
ผมจำรหัสตอบไม่ได้ครับ
Don't
ผมเป็นคนแค่ส่งข่าว อย่ายิงผม
What are you
แต่ต้องตอบเท็กซัสนะทหาร
Colonel Marshall's assembling a task force at Whiskey Hotel.
พันเอกมาเชลต้องการให้พวกคุณไปรวมพลที่
So where are you
Whiskey Hotel ครับ แล้วคุณจะไปไหน
else?
ไปบอกคนอื่นๆ ไปที่ทำเนียบขาวไป
Let's go.
ได้ยินเขาแล้วนะ ไปกันเถอะ Whiskey Hotel White House ครับ
Done. You're up.
ดันมึงนำ เอื้อ ไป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 
Clear.
มึงไปกูไปเคลียร์
I got our six.
เดี๋ยวคุ้มกันหลังให้ รับทราบ ไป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  เย้ ผมยิงตายเฉยเลย ตัว ปึ๊บ
Star.
ตา เอื้อเอื้อเฉียเอ้ย คอนแทค เอ้ย แม่งเอ้ยมีคนเจ็บว่ะ แปดน้ำฮึบ แปดน้ำเสร็จปุ๊บกูปาระเบิดลูกเกี้ยงยาวๆเลยจ้าฮึบ เอ้ย ฮึบ ระเบิดให้หมด เอ้ย เจ๋ย จะยิงตัวหน้าโดนตัวหลัง เอ้ย ตายซะไอสัตว์ ยิงไปยิงไป ตุ้มตามตุ้มตาม ฮึบ เออ ยิงไปครับ ลูกอีโบอีโบกูเยอะไม่ต้องห่วง ไป มี11ลูกจ้าไม่ต้องห่วง หมดยังวะ ยิงเสร็จเติมใหม่ยิงเสร็จเติมใหม่ ใช้ให้เป็นประโยชน์ครับ โอ้ยโหมาเยอะสัตว์เลยอะ โว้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 ใจเย็นเด้อ เออ เว้ยระเบิดระเบิดระเบิดออกมึงขึ้นไป ตูมตามไปเลย เอาเชี่ยพวกเดียวกันนี่หว่า แบบยิงกันเองแล้วกู รวมไปซะ ตายหมดแล้วใช่ไหมเคลียร์ ห้องเคลียร์ละไปกันเถอะ ไปไปไป
There's the Eisenhower building. Whiskey Hotel's on
นั่นไงตึกไอซ์ทาวน์
Man, we gotta go out
ทำเนียบขาวอยู่หลังตึกนี่แหละ โอ้ยตายสิวะมันจะมีข้างนอกอีกไหมเนี่ย ไปไปไป
Done. Check the vitals.
เฮ้ยดัน
We'll cover you.
เช็คคนเจ็บดิเดี๋ยวเราคุ้มกันเอง เจ๋ยไม่รอดว่ะ
No, he's a goner.
ไม่
He's a goner.
เขาตายแล้วเขาตายแล้ว
Quiet.
ก้มต่ำไว้
Visual on three tangos.
ในนี้ศัตรู3ตัว
Stay low.
ปึ๊บ
Move into position. Clear shot.
ก้มต่ำไว้นะ ยิงแม่งโลดเอ้ย เรียบร้อยครับ
Move up.
เพื่อนพ้น
What about those guys inside?
แล้วจะทำยังไงกับพวกมันน่ะ พวกมันไหน
Got our six. Go.
เดี๋ยวคุ้มกันหลังให้ไป ไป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  เรือ
I don't know what's worse, man.
เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอันไหนแย่กว่ากันนะ
Monsoon.
ระหว่างที่เฮลิคอปเตอร์ตกมาแล้วอากาศหน้าหนาวเนี่ยรู้ล่ะเดี๋ยวนะเงียบก่อนฉันเห็นอะไรบางอย่าง
Hold your fire.
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิง
Are they friendly?
พวกเดียวกันเหรอ
I don't know.
ไม่รู้ว่ะ สตาร์ ผมกันด้วยสตาร์
Say it.
ไม่ใช่พวกกู
Say it.
ตายซะไอสัตว์ หลังรถแท็กซี่ อ้ว ยังมีอีก เรียบร้อยครับ ถนนเคลียร์ เราจะไปกันแล้วไปกันต่อ ไปไปไป
Watch for movement.
ระวังเดินดีๆ มาตรงนี้สินะ ขึ้นพลขึ้นพล มีคนตายอีกแล้ว
Feet dry.
โอ้ย แหงสักทีพูดล่ะ
Ramirez, take point.
เลิกพูดได้ละเรามีเลสนำไปเลย มีอะไรบ้างวะเนี่ย
Whoa, check out the seal on this door.
โว้ ดูประตูนี่เดี๋ยว
I thought the president's bunker was under the
ฉันคิด ว่าเป็นบังเกอร์ของท่านประธานาธิบดีตรงปีกตะวันตกนะ
Be the real thing.
นั่นมันสำหรับนักท่องเที่ยวเว้ย ตอนเนี้ยช่างแม่งเถอะเปิดประตูได้ละ อู้
Real or not, man, this place is history.
ไม่รู้เหมือนกันนะว่าที่นี่น่าจะ เป็น
I got out in time.
สถานที่ประวัติศาสตร์หรือเปล่า ได้เวลาออกไปจากที่นี่กันละ มา อีกภารกิจหนึ่งครับผมจะได้ตัดภารกิจนี้ไปเลย รอ loading แป๊บเดียว ไฟฟ้ามันดับนะครับ Whiskey Hotel White House ทำเนียบขาว ไปไปไป เดินแค่นี้ครับ4 คน บูลี่ อันเลอร์ ไปไปไป
Uncle Get to Whiskey Hotel!
เร็วหน่อย ไปที่ทำเนียบขาวนี้ไป
Like the party's already started.
ดูเหมือนว่าปาร์ตี้คงเริ่มไปแล้วนะ รับทราบ ยิงพวกมันไปด้วยปืน240ทีมบาโวตั้งปืนตรงนั้นเร็ว เฮ้ย ยิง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  นะครับ สถานการณ์เป็นยังไง มันอยู่ที่สูงกว่าจ่า มันยังมีไฟอยู่ตรงทำเนียบขาวนั่นหมายถึง มันสามารถคุยกับส่วนกลางได้เราจะยึดมันมา ผมต้องการให้พวกคุณไปด้านซ้ายไปอยู่นี้ไป ยิงยิงเอ้ยเชี่ยเจ็บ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  ร่วง ยิงยิงสวนยิงสวนเร็ว ป้อมปืนพังครับ ยิงสวนไปก่อนยิงสวนไปก่อนมันมาเยอะมากเอ้ยเจ็บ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  ปึ๊บ M240 ดีกว่า ร่วง เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ไปทางซ้ายมือ เอื้อ มีดอทไหม ไม่มีครับโอ้โหแม่งไม่ได้เรื่องเลยเฮีย มีเหมือนไม่มีไอสัตว์ หมอบตรงนี้ หมอบตรงมูลดินเนี่ย อามิเลสไปกันเถอะ ยิงสปอตไลท์สปอตไลท์พังไหว ระเบียง โอ้ไปข้างหน้าไม่ได้ครับต้องอ้อมไป โอ้แม่ง อะไรวะเนี่ย เฮ้ย sniper เอ้ย ไปเร็ว เราต้องไปทางซ้ายมือดูแล้ว หลบในหลุม ค่อยๆดันครับ เฮ้ย ลงไปดิ sniper ร่วง มาจูเร็ว ไอ้ยิงวะ อ๋อบังเกอร์นี่บังเกอร์นี่ ยิงสวนยิงสวน ค่อยๆหยอดครับ เฮ้ย ล่วงไปดิ ไปไปไป หาฟูรี่ เครื่องบินฮาวอกนี่วะ เฮ้ยสปอตไลท์ เราต้องดันไปทางนี้ จัดการปืนกล เฮ้ยปาระเบิดนำ เฮ้ยเชี่ยระเบิด เฮ้ยโห โว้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  ล่วง เฮ้ยแปดนำไป แบบตาไปดิเอ้ย เฮ้ย แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ ขบวน ขบวนตาย โอ้ยเจ็บจังวะ มาโคตรเยอะเลยอ่ะ ปืนกลปืนกล ตายไปซะ เฮ้ย ยิงแม่งโลด อามิเลสไปกันเถอะ ล่วงไปดิ ล่วง มาเยอะจังวะ ปึ๊บ ล่วงไปซะ เปลี่ยนปืนก่อน Striker ไม่เอาครับ เอาปืนน้อยดีกว่า SMG ของมันอะเดี๋ยวหาก่อน อยู่ไหนว่า RPD ไม่เป็นไร M240 ก็ M240 วะ เฮ้ยนี่นี่นี่เออ ปึ๊บ มันจุไหม ดันเปิดประตูเร็ว
Sarge!
ดันเฮ้ยจ่าได้ยินไหม ก็นั่นไงเปิดประตูอยู่นี่
Roger that!
รับทราบครับ เอ้ย ไป อุ้ยเชี่ยวหัว โอ้เจ็บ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  ยิงสวนไป ตายซะ อีโบมา เออมันต้องอย่างนี้เว้ย ล่วงเอ้ยเชี่ย หมอบลงก่อน ลาบิเลสเป้าหมาย3 นาฬิกา ยิงสวนไปครับเอ้ย มันจุไหม ไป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  มันขอกำลังเสริมว่ะ ขอกำลังเสริมขอคนมาช่วยอะประมาณนั้นแหละมาช่วยทางนี้หน่อยเร็ว ขออย่างนี้เหรอ ตัดไปเลย เออ นั่นแหละระเบิดไปซะ เฮ้ย เปลี่ยนเป็นปืนกระบอกนี้ MC ระวังระวัง อะไรจ้าหลังโพเดียม ตายไปพร้อมกับโพเดียมซะมึงอ่ะเอ้ยเชี่ยเชี่ย โห โรยตัวมา ล่วงมาซะ เฮ้ย เรียบร้อยครับ ไปกันต่อ เฮ้ย โหแม่งโคตรเยอะ เห็นคนมาจากไหนเยอะๆเนี่ย เฮ้ย เออ ล่วงไปซะ ไป เฮ้ย มันจุมันจุมันจุเอ้ย หลังตรงนี้เองหลบอย่างนั้นเหรออย่าคิดว่าไม่เห็น ปลาแฟดมาวะ ขยันปลาแฟดจังนะมึง ระวังเออ เฮ้ย เรามีเวลา2 นาทีก่อนที่พวกเขาจะถล่มเมือง ขึ้นดาดฟ้าให้ได้ไป เหลือเวลาน้อยแล้วนะ เอา10 วินาที ให้ไวหน่อย ไม่เอาไม่ใช่ห้องนี้ ทางนี้ทางนี้ตามมาตามมา เฮ้ย ล่วงไปซะ ระวังระวัง ข้างบน ปาระเบิดอย่างนั้นเหรอกูปากลับไปเลยปึ๊บ เฮ้ย ระเบิดไปซะ อีโบเว้ย ปาระเบิดไป เฮ้ย1 นาทีไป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  เฮ้ย ลงไปซะ เฮ้ย เร็ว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  เหลือเวลา1 นาทีครับ เคลียร์แล้วตามมา ขึ้นดาดฟ้าได้ไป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 3 วิ 30 วินาทีไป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  เฮ้ย ใช้ flare เฮ้ย เคาน์เตอร์ผมเจอทำเนียบขาวครับยกเลิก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  เฮ้ย
So,
ยกเลิกการใช้อาวุธอยู่นี้ แล้วเราจะไปมอสโกไหม
enough, man.
เร็วๆนี้ เพื่อน
They're gonna burn it down when we get there.
ฉันคงรู้ว่าที่นั่นคงโดนเผาเหมือนแบบที่นี่แน่เมื่อเวลามาถึง10 โท เมื่อเวลามาถึงจริงๆ ตัดจบก่อนครับตัดจบก่อน